ผมเชื่อว่าทุกคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้เนี่ยก็คงเล่น ROV เป็นกันระดับหนึ่งแล้วนะครับ แต่ทว่าก็ยังมีเรื่องหนึ่งนะที่สำคัญมากๆเลยนะครับใน ROV แต่ดอยยังไม่มีโอกาสได้สอนจริงจังเลยสักครั้งนะครับ นั่นก็คือเรื่องหลักการการเปิดไฟนั่นเอง โอเคครับวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับวันนี้คุณอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับวันนี้ดอยก็จะพาเพื่อนมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของหลักสูตรการเปิดไฟนั่นเองนะครับว่าเปิดไฟยังไงแล้วดี เปิดไฟยังไงแล้วเก่ง เปิดไฟยังไงแล้วชนะง่ายขึ้นนะครับโอเค ก่อนอื่นนะครับเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดไฟเนี่ยมันสำคัญยังไงถ้าเรามีความรู้เรื่องการเปิดไฟเนี่ยมันช่วยเรายังไงบ้าง เมื่อเรามีความรู้เรื่องการเปิดไฟนั้นนะครับจะช่วยทำให้เราเนี่ยเลือกเปิดไฟได้ดียิ่งขึ้นนะครับถูกต้องมากขึ้น รวมถึงที่ทำให้เราได้เปรียบมากขึ้นนะครับในการที่ไฟได้ถูกที่นะพูดง่ายๆคือโดยเฉลี่ยแล้วเราก็จะชนะเกมได้ง่ายมากขึ้นนั่นเอง ถ้าเราไฟถูกที่ถูกเวลานะทำอะไรก็จะดีไปหมด การเปิดไฟคืออะไรการเปิดไฟนะครับในนิยามการเปิดไฟนะครับก็คือเมื่อการที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะเข้าปะทะนะครับจนอีกฝั่งเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถจะหนีได้หรือถอยได้นะครับจำเป็นต้องสู้จำเป็นต้องสู้เท่านั้น ถ้าถอยเฉยก็จะตายฟรีอะไรเงี้ยมันเลยเป็นเรียกว่าการเปิดไฟเนาะหรือแปลง่ายๆนะดอยแปลว่าเป็นการที่เราชวนเขาทะเลาะสำเร็จนั่นเอง แล้วการเปิดไฟที่ดีคืออะไรนะฮะดอยเนี่ยก็จะไม่ได้บอกทุกคนว่ามันต้องทำอย่างนี้อย่างนั้นนะถึงจะเป็นแบบอะไรที่ง่าย เพราะว่าจริงๆแล้วการเปิดไฟมันก็มีหลายหลักการ แต่ว่าดอยขอให้ keyword สำคัญสำคัญไว้อันเดียวนะครับคำนี้ก็คือข้อได้เปรียบนะครับเราจะเปิดไฟทุกครั้งที่เรามีข้อได้เปรียบนะครับยิ่งมีเยอะยิ่งดี ข้อได้เปรียบเนี่ยหมายถึงอะไรบ้างอ่ะดอยจะยกตัวอย่างให้ฟังละกันนะครับอย่างเช่นจำนวนคนเยอะกว่าเขา มีเลือดที่เยอะกว่าเขา มีเงินที่นำเขา มี cooldown skill ที่ดีกว่าอย่างเช่นอ่ะเขา skill เสีย cooldown ไป เรามี skill ครบอ่ะเราก็น่าเล่น timing ตัวละครเราดีกว่าอย่างเช่นอ่ะเราเป็นตัวต้นเกมอะไรเงี้ยเราก็เล่นต้นเกมก่อนนะชวนบวกได้อะไรอย่างงี้อีกฝั่งเป็นตัว late game เราก็ชวนบวกก่อนที่เขาจะเกิดเนาะ wave creep เราทำดีกว่านะครับอะไรอย่างงี้อ่ะฮีโร่เราชนะทางมากกว่า หรือเราได้ดักนะครับการได้ดักเราขอเดี๋ยวค่อยอธิบายเพิ่มเติมแล้วกันแล้วก็พื้นที่ fight ในที่ที่เราได้เปรียบหรือเปล่า สู้กันใต้ป้อมตัวเองหรือเปล่า หรือสู้กันในป้อมเขาอะไรอย่างนี้ หรือเรา skill โดนโดยการ poke นะครับอะไรอย่างนี้ก็จะทำให้เราเป็นสัญญาณในการเปิดไฟได้นะครับเรื่องพวกนี้ก็จะเป็นจุดที่น่าสนใจว่าควรเปิดไฟตอนไหนโอเคครับเรามาต่อที่ลงรายละเอียดทีละข้อได้เปรียบกันเลยดีกว่าว่ามันมีอะไรสำคัญยังไงตะไบยังไงนะฮะดอยขอเริ่มที่หัวข้อของจำนวนคนก่อน การที่จำนวนคนเนี่ยมันสำคัญยังไง ถ้าเกิดคนเราเยอะกว่า อย่างเช่น2ต่อ 3 คนยังไง 3 คนมันก็เล่นง่ายกว่าอยู่แล้ว โดยทั่วไปเอาแบบ basic basic คนเยอะกว่ายังไงก็ได้เปรียบกว่านะทุกคนในเกมมีประมาณ3 skill นะเพราะงั้นถ้าเกิดเรามี 3 คนแล้วมี 9 skill มี 2 คนมีแค่ 6 skill เองเพราะงั้นจำนวนที่มากกว่าเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิด skill play ใกล้เคียงกันเนี่ยยังไงก็ได้เปรียบมากกว่าเยอะครับหรือ 2 คนยังไงก็ดีกว่า 1 คนแน่นอนนะถ้าตามหลักการแล้วเพราะงั้นเป็นไปได้นะหลาย ๆ ครั้งถ้าเกิดเรารู้ว่าเพื่อนเราเยอะกว่าการเปิดก่อนก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับต่อมาครับอย่างที่ 2 เรื่อง HP ครับการที่เราเลือดเราเยอะกว่าเนี่ยหรือเลือดเราพร้อมมากกว่าเลือดเขาเหลือครึ่งหลอด 60% 40% อะไรเงี้ยจะวิ่งเข้าป่าเขาหรือจะทำอะไรมันก็ได้มากมายการชวนทะเลาะในช่วงที่เขาเลือดน้อยกว่าเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะฮะเพราะงั้นก็เป็นเรื่องจำเป็นเหมือนกันต่อมาครับคือเรื่องการเงินการเงินเนี่ยเป็นอะไรที่ชัดเจนมากนะครับเวลาเราเกมนำเกมตามอะไรก็ตามถ้าการเงินเรานำเขาเยอะมากๆอย่างที่ดอยเคยสอนไปในเรื่องของเกมนำและเกมตามเนาะถ้าเราเงินนำสักประมาณ1,000ต่อนาทีเนี่ยถือว่าเราได้เปรียบโคตรๆนะชวนบวกยังไงโอกาสชนะสูงมากคนน้อยกว่ายังบวกได้เลยนะตอนที่เงินนำนาทีละพันนะครับอาจจะกว่าเราจะเงินประมาณ 50,000 ทั้งทีมอะไรเงี้ยถึงจะเริ่มไม่ค่อยเห็นผลแล้วแต่ว่าถ้าเงินเราตามเป็นพันเลยต่อให้คนเยอะกว่าบางทีก็จะชวนบวกยากนะครับเพราะงั้นการเงินเนี่ยก็จะสำคัญมากนะยิ่งเราเงินนำเยอะนะครับวิธีที่เราจะชวนบวกก็จะง่ายขึ้นนะเงื่อนไขในการชวนบวกเนี่ยหรือเปิดไฟเนี่ยก็จะง่ายขึ้นนะเพราะงั้นการทำการเงินให้ดีมันก็ช่วยได้เยอะจริงๆแหละนะเพราะงั้นเงินนำก็ชวนบวกไปเลยนะได้เปรียบแน่นอนอย่างที่4ครับคือเรื่องของ skill cooldown ครับ skill cooldown เนี่ยสำคัญมากนะสำคัญมากๆด้วยนะครับคือสมมุติเราแบบเป็นตัวที่อาจจะเสียเปรียบก็จริงแต่อีกฝั่งเขาจ่าย skill สำคัญไปเช่นจ่ายเอาจับเลสเตอร์จ่ายท่ากระโดดหนีอะไรไปให้เราเห็นและเรารู้สึกได้ว่าโอเคอย่างจังหวะที่เราจะเปิด fight เข้าไปเนี่ยอีกฝั่งยังไม่สามารถ reset cooldown นี้เข้ามาได้เนี่ยเราก็จะได้มีความได้เปรียบอย่างหนึ่งนะคือสมมติเวลาเขาจ่าย skill ไปท่า2ท่าใช้เคลียร์ creep อะไรเงี้ยจ่ายไปแล้ว2ท่าเขาเหลือท่าเดียวนึกออกไหมเพราะงั้นเราเป็นตัวละครที่ยัง skill เต็มๆอยู่โอกาสที่เราเข้าไป fight มันก็จะได้เปรียบง่ายขึ้นนะเพราะว่าอีกฝั่งเนี่ย skill ไม่ครบเรา skill ครบไงมันก็เป็นข้อได้เปรียบหนึ่งอย่างได้นะครับข้อต่อมาครับมันคือเรื่องของ timing ตัวละครนะครับอย่างที่ดอยบอกไปนะครับ timing ตัวละครที่ดีเนี่ยอย่างเช่นเราเล่นฮีโร่ late game อย่างเงี้ยเราก็ไม่ควรเปิดในช่วงต้นเกมถูกไหมแต่ถ้าสมมติเราเป็นฮีโร่ต้นเกมเราเห็นอีกฝั่งเป็นยอนอะไรเงี้ยเราเป็นแบบบิโลเงี้ยต้นเกมเราก็วิ่งใส่เลยไม่ต้องคิดเยอะเงินเท่าก็สู้ได้เพราะเราเป็นฮีโร่ต้นเกมอ่ะเรื่องนี้ก็เป็นสัญญาณหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้เราได้ข้อได้เปรียบมานะครับอย่ารอให้เขาเกิดก่อนแล้วค่อยไปสู้แล้วมันอาจจะเสียหายกันได้อย่างต่อมาคือเรื่องของ wave creep ครับ wave creep เนี่ยเป็นอะไรที่ใช้ในการเปิด fight ได้เหมือนกันคือต้องบอกว่าเกมนี้คือเกมดันป้อมนะเพราะงั้นอีกฝั่งเนี่ยถ้าเกิดเขาเคลียร์ wave ช้าเขาจะมีหน้าที่ในการเคลียร์ wave เป็นหลักก่อนอยู่แล้วส่วนใหญ่ถ้าเกิดเขาไม่ทำ wave เขาก็อาจจะป้อมแตกหรืออะไรก็ได้คือมันมีข้อเสียเยอะในการไม่ทำ wave เนาะเพราะงั้นหลายๆครั้งไม่ว่าเราจะเป็นการใช้ wave creep ในการฆ่าเขาคือเห็นเขาแบบจ่าย skill ใส่ creep ปุ๊บเราก็ยัดเลยหรือแบบเห็นเขาว่าเขาจะพยายามกันป้อมเงี้ยก็ยัดเขาเลยก็ได้เพราะว่าเขาจะเอา skill ใส่ creep เงี้ยไม่เอา skill ใส่เราไงเพราะงั้นก็มีโอกาสสูงที่เราจะจ่าย skill ใส่เขาได้เต็มๆอะไรอย่างงี้มันมีหลายๆครั้งนะครับเพราะงั้นการขัดขวางเขาไม่ให้เขาไปทำ wave ก็ทำได้เหมือนกันเป็นการเปิด fight ที่ทำให้อีกฝั่งเนี่ยเสียเวลาการต้องทะเลาะกับเราเนาะแบบเป็นการ cut wave ไม่ให้เขาเดินเข้า creep ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการที่อีกฝั่งก็ต้องบังคับสู้กับเราเหมือนกันแล้วก็อยากจะไปเคลียร์ creep ด้วยทำให้อีกฝั่งเนี่ยพะวงหลังโดยการจะต้องวิ่งไปเคลียร์ creep ด้วยหนีเราไปด้วยอะไรอย่างงี้นะครับก็เป็นอย่างหนึ่งที่ทำให้เราได้เปรียบได้นะสำหรับการใช้ wave creep เนาะข้อต่อมาคือเรื่องของฮีโร่ความได้เปรียบนะครับฮีโร่ชนะทางแพ้ทางนะครับถ้าเกิดเราฮีโร่ได้เปรียบเนาะคือเงินเท่าเงินตามบางทีฮีโร่มันนำฮีโร่มันแบบชนะทางม มากๆเนี่ยก็สามารถเข้า fight ได้เหมือนกันเป็นการเปิด fight ที่ดีเหมือนกันนะครับและข้อนี้ก็ universal หน่อยนะสำหรับการดักเนี่ยดอยอาจจะอยากขอพูดเยอะหน่อยนะครับคือการดักเนี่ยบางคนอาจจะยังไม่ get มากว่าพี่การดักนี่หมายถึงพี่ต้องดักพุ่มอย่างเดียวหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่นะครับการดักสำหรับดอยเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ไม่ต้องเป็นต้องอยู่ในพุ่มก็ได้ยืนเฉยๆก็ได้นะครับแต่การดักเนี่ยคือหมายความว่าต้องรอให้ฝั่งเข้าระยะที่เราสามารถเกี่ยวเขาได้เกี่ยวเขาได้หมายความว่าไงเกี่ยวเขาได้หมายถึงว่าถ้าเกิดเราเข้ามาเดินมาในระยะนี้เราสามารถ skill 2ที่ถึงและอีกฝั่งไม่สามารถจะหนีได้แล้วนี่เรียกว่าเกี่ยวได้การดักก็จะเป็นรูปแบบประมาณนั้นบางตัวมีระยะดักที่ไกลหน่อยบางตัวมีระยะดักที่ใกล้อย่างตัวระยะไกลๆเช่นพวก assassin บางตัวกระโดดได้ไกลมากนาคอสเงี้ยอีกฝั่งนี่คือแบบแค่เจอหน้าก็สามารถพุ่งไปถึงตัวได้แล้วอะไรเงี้ยก็คือระยะดักมันไกลนะแต่ damage จะ drop หน่อยแต่หมายถึงว่าแบบมันระยะดักไกลเพราะงั้นถ้าเกิดอีกฝั่งเดินผิดที่ผิดทางมาแล้วเจอนาคอสก็อาจจะโดนดักได้ไม่จำเป็นว่าต้องอยู่ในพุ่มอย่างเดียวนะบางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าพี่ผมต้องดักในพุ่มหรือเปล่าถึงจะได้เปรียบในการเปิด fight บางทีไม่นะครับแค่เขาเดินออกไปเคลียร์ creep ในพิกัดที่มันแบบไกลเพื่อนแล้วก็สามารถโดนไล่ฆ่าได้นะครับเพราะว่ายังอยู่ในระยะดักไงอย่าง mage อย่างเงี้ยระยะดักของ mage ก็อาจจะอยู่ประมาณกลางๆแบบตีถึงประมาณแบบ 6-7 เมตรอย่าง jungle assassin บางตัวอย่างอ้อยอย่างเงี้ยระยะดักก็อาจจะอยู่ประมาณ10 เมตรได้นะครับไม่จำเป็นต้องอยู่ในพุ่มนะเรียกว่าอีกฝั่งเขาจ่าย skill ผิดที่ผิดทางเผลอกดกระโดดเล่นไปปุ๊บเห็นเข้าระยะดักพอดีก็ตายเลยอะไรอย่างงี้นะครับหรือจะเป็นการเดินเข้าพุ่มอย่าง simple simple ก็ได้นะก็สามารถใช้เป็นการดักได้เหมือนกันการดักเนี่ยได้เปรียบเยอะมากนะเนื่องจากเราจ่าย skill เข้าเต็มๆเนาะแล้วก็อีกฝั่งเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ตั้งตัวนะไม่ว่าจะเป็นการดักพุ่มหรือการดักระหว่างทางเดินก็ตามก็ใช้ได้ดีเหมือนกันนะฮะก็บอกไว้เลยว่าเทคนิคนี้แนะนำให้ใช้นะถ้าเกิดดักได้จะได้เปรียบมากนะครับแต่มีข้อเสียนิดนึงคือแพ้ hack map นะฮะการดักประมาณนี้ข้อต่อมาครับมาดูที่พื้นที่ fight ครับพื้นที่ fight เนี่ยเป็นอะไรที่ดูจะสำคัญมากๆเหมือนกันนะครับไม่ว่าคุณจะ fight ตรงไหนการที่คุณ fight ในจุดที่ได้เปรียบกว่าเนี่ยมันก็จะได้เปรียบมากกว่าเช่นสู้กันใต้ป้อมเราเองต่อให้คุณจะเงินตามก็ตามแต่ว่าแบบคุณสู้กันใต้ป้อมมันมีป้อมช่วยตีมันก็ง่ายกว่าหรือคุณเป็นตัวที่กระโดดได้เยอะอีกฝั่งแบบเป็นตัวข้ามกำแพงไม่ได้เงี้ยคุณยืนสู้ข้างกำแพงไงคุณก็ได้เปรียบมากกว่าเพราะอีกฝั่งมันข้ามมาไม่ได้อะไรพวกนี้ก็จะได้เปรียบมากนะครับแต่ว่ามันก็ต้องดูบริบทหรือดูจังหวะนิดนึงไม่ได้เกิดขึ้นตลอดเวลาเนาะนะครับมาต่อเรื่องต่อมาคือเรื่องของการโดน poke การโดน poke เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นการเป็นใช้ skill damage อย่างเดียวนะบางตัวสามารถ poke ด้วยเป็น skill CC ได้เช่นหอกสลิมนะครับซูมเอลสูอะไรก็ตามเนาะการโดน poke เนี่ยมันก็จะไปเกี่ยวเรื่องของการที่เขาเลือดไม่เต็มด้วยบางตัวโดนแบบกระสุนแบบลาวิวอะไรเงี้ยก็เป็นสัญญาณการเปิด fight ที่ดีได้เหมือนกันเพราะเนื่องจากใครสักคนที่โดน stun โชว์อยู่หรืออะไรเงี้ยก็สามารถแบบตกเป็นเป้าในการ fight ได้หรือโดนแก๊ก hook ดอยก็นับเป็นการ poke แล้วเนื่องจากมันทะเลาะกันไกลๆนะครับเพราะงั้นก็ประมาณนี้คร่าวๆนะก็คือหลักการในเปิด fight นะครับก็คือทั้งหมดที่พูดมาคือข้อได้เปรียบนั่นเองถ้าเกิดเรามีข้อได้เปรียบที่ดอยพูดมาข้อทั้งหมดเยอะๆเนี่ยก็ยิ่งได้เปรียบในการ fight มากขึ้นหรือถ้ามีครบทุกข้อนี่บอกเลยว่ายังไงก็ไม่มีทาง fight แพ้นะครับคือคุณได้เปรียบทุกอย่างอะไรอย่างงี้แต่ว่าตามหลักการแล้วคือประมาณมีสักข้อ2ข้อก็ถือว่าเป็นสัญญาณในการเปิด fight ที่ดีได้แล้วนะครับประมาณนี้ Richman Shop เติมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ตลอด 24 ชั่วโมงเติมเกม ROV บนเว็บรับเงินคืนเป็น Richman Coin พร้อมเติมเกมแบบผ่อนนานสูงสุด 10 เดือนมีเกมชนะให้เลือกเติมมากมายทั้งบนเว็บและบน LINE เติมคูปองบนเว็บเข้าไวไม่เกิน5 นาทีที่ Richman Shop นะครับไปรับชมคลิปกันต่อได้เลย ส่วนต่อมาครับถ้าเกิดเราจะถามกลับกันบ้างพี่แล้วการเปิด fight ที่แย่เป็นยังไง <laughs> เราก็จะพูดง่ายๆเลยก็คือเล่าตรงกันข้ามเลยนะฮะก็คืออ่ะอย่างเรื่องแรกจำนวนคนถ้าคนน้อยกว่าก็ไม่ควรเปิดนะครับถ้าคุณเปิดจำนวนน้อยกว่าก็ถือว่า มั่นหน้าระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดคุณเงินนำก็อาจจะได้อ่ะหรือสมมติคุณเลือด 50% ไปเปิดใส่คนเลือดเต็มไอ้เรื่องนี้บางคนอาจจะไม่ค่อยซีเรียสมากว่าพี่แบบเลือดไม่เต็มมันไปเปิดคนเลือดเต็มมันเรื่องใหญ่ตรงไหนอ่ะดอยเปรียบเทียบง่ายๆสมมติคุณเป็นแท้งเลือดสัก10,000แต่ถ้าสมมติคุณเหลือเลือด 30% หรือ 40% เลือดคุณก็จะเหลือ 4,000 ซึ่งเลือด 4,000 เนี่ยเท่ากับบางกว่า carry เห็นไหมอ่ะถ้าคุณมองมุมนี้เพราะงั้นการทำเลือดให้เต็มหรือเกือบเต็มอยู่ตลอดเวลามันจะช่วยได้มากนะครับในการทำให้คุณรอดใน fight หรือชนะ fight เนี่ยบางคนชอบแบบเอ้ยพี่เลือดน้อยผมไม่อยากกลับบ้านมันเสียเวลาอะไรเงี้ยบางทีจำเป็นต้องกลับนะครับเพื่อให้คุณเลือดเต็มหรือใกล้เคียงเต็มอยู่ตลอดเวลาเนาะเพราะงั้นบางเกมเนี่ยตัว poke หรือตัว heal ก็จะสำคัญมากเนาะเพราะงั้นการเลือดเต็มเนี่ยก็จะได้เปรียบใน fight เนาะก็ต่อมาคือเงินตามเนี่ยก็ไม่ควรเปิด fight นี่รู้กันอยู่แล้ว หรือ skill เพื่อนไม่พร้อมนะครับก็ไม่ควรเปิด fight เนาะอะไรประมาณนี้ต่อมาครับฮีโร่เรายังไม่ทันจะเก่งก็ไปเปิดซะแล้วนะครับก็ไม่ดีอีกนะครับก็ไม่ควรจะเปิดนะต้องรอดูสเกลฮีโร่ด้วยว่าฮีโร่เราเก่ง late game หรือเปล่าเนาะถ้ายังไม่ถึงช่วงเก่งเราอย่าเพิ่งรีบเปิดนะก็ safe safe ไปก่อนอะไรเงี้ยหรือแบบต่อมาครับอย่าลืมทำ wave ก่อนนะครับถ้าเกิดเรายังไม่ทันจะทำ wave เลยไปชวนเขา fight นะครับสุดท้ายป้อมแตกโดน creep ดันป้อมแพ้ก็เยอะแยะนะครับลืมทำ wave เพราะว่าเราไปชวน fight ผิดจังหวะยังไม่ทันจะได้ทำ wave เลยชวนเขา fight ก่อนนะครับอะไรอย่างงี้หรือฮีโร่แพ้ทางไปเปิดเขาก็เจ๊งเหมือนกันนะครับแย่หน่อยก็คือโดนเขาดักแต่ไม่ได้หนีนะครับก็ไปสู้เขาต่อเจ๊งเลยนะประมาณข้อนี้คร่าวๆคือมันหลายเรื่องเหมือนกันนะที่แย่นะอย่างที่พูดไปนะถ้าการเปิด fight ให้ดีเนี่ยคุณต้องได้เปรียบอะไรสักอย่างนะฮะจบไปแล้วนะมาต่อในเรื่องของหลักการระหว่าง fight กันบ้างนะครับว่าดอยมีเทคนิคอะไรในการ fight ให้เราได้เปรียบกันบ้างนะครับในโครงสร้างของการ fight เนาะดอยจะแบ่งเป็น4ช่วงคร่าวๆเนาะบางคนอาจจะแบ่งเป็น3ช่วงก็ได้ดอยขอเรียกมันว่าจังหวะในการ fight ละกันนะครับจังหวะในการ fight เนี่ยดอยจะแบ่งเป็น4จังหวะนะครับดอยขอเรียกจังหวะแรกว่าจังหวะศูนย์นะครับจังหวะศูนย์เนี่ยจะเป็นจังหวะที่เกิดชนวน fight เกิดขึ้นนะครับเรียกว่าช่วงเปิด fight นั่นเองไม่ว่าจะเกิดจากตัวไหนโดนจ่าย damage ตัวมีคนตายมีคนเปิดแบบแท้งเปิด stun โดนหรืออะไรก็ตามดอยเรียกว่าจังหวะศูนย์เป็นจังหวะที่เปิด fight เนาะคือจะเริ่มจากใครก็ได้นะครับเริ่มจากใครก็ได้โดนแบบแอดเริ่มล้วงเข้าหาใครสักคนหรือแบบอะไรเงี้ยเป็นการเปิด fight คือตอนแรกอาจจะแบบเชิงเชิงกันอยู่แต่ว่าพอมีใครสักคนเริ่มทำอะไรสักอย่างที่แบบเป็น skill ใหญ่ๆเข้ามาเปิด ulti ใส่หรืออะไรเงี้ยอ่ะก็จะเริ่มเป็นจังหวะศูนย์นะครับดอยนับแค่ skill เดียวแล้วกันนะเรียกว่าจังหวะศูนย์ต่อมาครับเป็นจังหวะที่1ครับจังหวะที่1จะเป็นจังหวะที่สากลมากๆเนาะจังหวะ1อันนี้เขาเรียกว่าเป็นจังหวะแรกจังหวะ1ครับเป็นจังหวะที่ตัว tank fighter ส่วนใหญ่จะเริ่มจ่าย skill เข้าหากันนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบแบบฉีเริ่ม flicker ทุบกำแพงอะไรอย่างงี้หรือมาหลอกเริ่มช็อกแล้วอันนี้ก็จะเป็นจังหวะหนึ่งนะทุกคนน่าจะเริ่มเห็นภาพได้เวลา fight กันมันจะเริ่มแบบพอ มีคนหนึ่งโดนเปิดปุ๊บมันจะเริ่มมีจังหวะหนึ่งที่คนเริ่มช้อนเข้าไปแล้วนะฮะเริ่มสวนเข้าไปเริ่มอะไรอย่างงี้ carry และ mage ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นจังหวะที่โดนล้วงเหมือนกันส่วนใหญ่เนี่ยจังหวะที่1แบบมันมักจะเป็นจังหวะที่ carry หรือ mage เนี่ยเริ่มมีตัวเข้ามาถึงตัวแล้วก็อาจจะได้จ่าย spell กันไปเมื่อพวก flick พวกล้างอะไรอย่างงี้นะครับเป็นจังหวะที่ดอยแนะนำมากๆให้ fighter หรือแทงเข้าปะทะตั้งแต่เนิ่นๆเนาะเนื่องจากมันจะเปิดช่องทำให้ mage และ carry เราได้มีโอกาสทำ damage มากขึ้นนะครับอ่ะต่อมาครับเป็นจังหวะที่2ครับจังหวะที่2อันนี้สำคัญเหมือนกันบางคนแบบไม่รู้จักว่าอะไรคือจังหวะ2จังหวะ2เนี่ยเป็นจังหวะที่ฮีโร่แต่ละตัวใน fight เนี่ยจะเริ่มของหมดกันแล้วนะครับ skill ก็จะไม่เริ่มไม่ค่อยมีกันแล้วนะช่วงเวลานี้เนี่ยมักจะเกิดหลังจากจังหวะ0ประมาณ 3-5 วินะคือเริ่มจาก fight แรกมาประมาณ 3-5 วิเนี่ยมันจะเริ่มเป็นจังหวะ2แล้วนะจังหวะนี้เป็นจังหวะที่เหมาะมากๆนะสำหรับสาย assassin นะหรือตัวเก็บตกทั้งหลายนะพอ carry หรือ mage นะมันมักจะจ่าย skill ไปเยอะแล้วก็จ่ายพวก flicker อะไรไปบ้างแล้วทำให้โอกาสในช่วงนี้มันจะล้วงง่ายขึ้นอีกฝั่งจะไม่ค่อยมี skill เถียง CC ก็จะเริ่มหมดจาก fight เนาะเป็นช่วงที่เหมาะสำหรับการล้วงและการฆ่ามากที่สุดแล้วนะฮะทำให้ป่าสาย Ass หลายๆคนเนี่ยมักจะรอเล่นจังหวะนี้เพราะจังหวะที่เล่นง่าย แล้วก็มีโอกาสได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะครับและสุดท้ายนะครับจังหวะที่3ในนี้ดอยว่าดอยจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่แต่ดอยรู้สึกว่ามันมีจังหวะนี้นะครับจังหวะที่3เนี่ยเป็นจังหวะที่ fight มันจะเริ่มรู้ผลนะฮะแต่ละทีมก็จะจ่าย skill หรือตายกันเริ่มไปหมดแล้ว ทีมไหนที่มีตัว damage หรือตัว fighter ยังเหลือรอดใน fight เนี่ยก็จะเริ่มเป็นฝ่ายไล่ล่าแล้ว ทีมไหนเนี่ยที่มีตัว damage หรือ fighter เหลือรอดเนี่ยมันมักจะเป็นฝ่ายไล่ล่าแล้วนะครับก็คือจะจบกันไปประมาณนี้นะฮะก็มีประมาณ3จังหวะนะครับโดยสรุปง่ายๆให้ฟังแล้วกันนะครับว่าแต่ตำแหน่งควรเล่นประมาณจังหวะไหนนะครับถ้าเปิดเป็นแท้งนะครับดอยแนะนำให้เล่นจังหวะ0จังหวะ1เพราะว่าถ้าเกิดสมมติคุณรอเล่นทีหลังอย่างเช่นอ่ะคุณเห็น fight มันตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับไปแล้วคุณแบบไม่เข้าสักทีเนี่ยรอจังหวะที่สวยงามเนี่ยมันก็อาจจะไม่ทันได้เนาะทำให้จังหวะที่คุณควรจะเข้าไปรับ damage ให้เพื่อนเนี่ยคุณไม่ได้เข้าไปรับปุ๊บเพื่อนคุณอาจจะตายก่อนแล้วคุณเข้าไปทีหลังเนี่ยบอกเลย ถ้าคุณรอซ้อนจังหวะที่ 2 รอซ้อนจังหวะที่3เนี่ยบอกเลยว่าเป็นแท้งนี่ไม่ทันกินนะเพื่อนคุณตายก่อนนั่นคือแพ้เลยอยู่ดีนะครับไม่ควรเข้า fight จังหวะนั้นนะคุณเป็น tank หรือ fighter ก็ตามอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับส่วน mage และ carry ควรเล่นจังหวะไหนสำหรับดอยนะในมุมมองดอยใน fight เนี่ย mage และ carry ควรจะทำยังไงก็ได้ให้รอดไปถึงจังหวะ2และจังหวะ3ให้ได้ คือถ้าคุณแบบดูแลตัวเองดีในช่วงจังหวะ0และจังหวะ1เนี่ยแล้วรอดไปถึงจังหวะ2และจังหวะ3แล้วคุณยังเหลือ flick ครบเนี่ยโอกาสที่คุณชนะ fight จะสูงมาก แต่ใดๆก็คือไม่ใช่วิ่งหนีออกจาก fight นะหมายความว่าคุณยังทำ damage อยู่ใน fight แต่ไม่โดนเล็งมาก แล้วก็ไม่ได้โดนถึงตัวมากเกินไป คุณก็จะมีโอกาสชนะ fight มากขึ้นนะครับมาส่วนสุดท้ายนะสำหรับ Assassin นะ Assassin เนี่ยดอยแนะนำให้คุณไม่เล่นจังหวะ0ก็เล่นจังหวะ2เนาะจังหวะ0เนี่ยสำคัญยังไง คือเนื่องจาก Assassin เนี่ยเป็นตัวที่หลาย ๆ ตัวนะมักจะเข้าไวออกไวได้นะเพราะงั้นถ้าคุณเริ่มเล่นเป็นจังหวะเปิดเลยก็ได้เหมือนกัน คุณเปิด fight ปุ๊บเพื่อให้ชนวน fight มันเกิดขึ้นเพื่อนคุณอาจจะตามมาตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับคุณอาจจะฆ่าไปหนึ่งตัวแล้วก็ชิ่งออกมาก่อนไปแบบรีเลือดไปทำอะไรแล้วกลับมา fight ใหม่ก็จะดีอาจจะกลับมาเก็บในจังหวะ 3 ได้ อะไรอย่างนี้ก็เป็นทางออกที่ไม่แย่เหมือนกัน แต่ว่าในหลาย ๆ ครั้งดอยแนะนำให้รอเล่นจังหวะ2นะมันฟรีกว่าเยอะนะคือสมมติแบบคือถ้าสมมติเพื่อนคุณเห็นแบบแท้งแบบโดดเข้ามาแล้วจ่าย skill ทุบตุ้ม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 อะไรเงี้ยคุณก็ไม่ควรรีบเอาหน้าเข้าไปใน fight เลยระหว่างนั้นนะเพราะว่ารู้ๆกันอยู่นะว่า Assassin มันบางขนาดไหนนะถ้าคุณรอได้นะครับก็เดินวนรอไปก่อนแอบรอในพุ่มใกล้ๆไปก่อน เพื่อที่ carry ฝั่งเขาอาจจะ flick มา ขึ้นหน้าหรือแบบเผลอใจ skill กระโดดเล่นอะไรเงี้ยคุณก็จะได้โอกาสในการแบบเข้าไป fight ที่สวยกว่าเนาะถ้าเกิดคุณเก็บตัว key เขาได้เก็บป่าเขาได้เก็บ mage เขาได้ก่อนเนี่ยโอกาสที่คุณ fight ชนะก็จะสูงขึ้นเหมือนกันไม่ใช่ว่าแบบแบบเล่น assassin แล้วบางทีมันแบบมันต้องรอจริงนะคุณต้องใจเย็นนิดนึงและถ้าจะเล่น assassin ให้ดีนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับจังหวะในการ fight นะครับมาถึงช่วงแชร์ trick ของคนฝีมือระดับสูงนะที่ชอบทำกันนะครับว่าหลักการการ fight เนี่ยคนที่ rank สูงเนี่ยหรือฝีมือเก่งๆเนี่ยเขาชอบทำเทคนิคอะไรกันบ้างนะครับวันนี้ดอยเอามาให้3เทคนิคกันเลยมาฟังกันเลยดีกว่านะฮะเทคนิคที่1นะครับดอยขอเรียกว่าเทคนิคนี้ว่าเทคนิคการล่อซื้อนะฮะทักษะการล่อซื้อนั้นเป็นอะไรที่ดอยมองว่ามันเป็นค่อนข้างจะเป็นศิลปะมากนะพลิกแพลงได้เยอะนะครับมีหลายๆวิธีเลยสามารถใช้ได้หลายแบบแต่หัวใจสำคัญหลักๆของการล่อซื้อนั้นก็คือการทำให้อีกฝ่ายเข้าใจว่าเขากำลังมีข้อได้เปรียบครับก็เหมือนกันเหมือนการเปิด fight เลยแต่เราล่อให้เขาเปิด fight เพราะเขาเชื่อว่าเขาได้เปรียบแต่จริงๆแล้วเขาไม่นะครับอย่างเช่นเราทำอะไรบ้างเช่นเราจ่าย skill เคลียร์ creep ให้เขาเห็นคิดว่าเอ้ยเขา skill หมดนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเรามีเพื่อนรออยู่ข้างหลังเยอะมากคือแบบต่อให้วิ่งเข้ามาเราก็พร้อมจะใส่อะไรอย่างงี้ก็คือเป็นการแบบล่อซื้อแบบหนึ่งเหมือนกันอย่างที่สองครับก็จ่าย skill หนีเขาเห็นอย่างเช่นบางคนแบบลิเลน่าอย่างเงี้ยดอยเจอบ่อยเหมือนกันนะผู้เล่นระดับสูงก็ชอบแบบไอ้ม้วนตัวใส่หน้าเราทำให้เขารู้ว่าเขาเหลือแต่ flicker หรือเขาไม่มี flicker ด้วยซ้ำเลยเขาพลิกมาใส่อย่างเงี้ยหลายๆครั้ง assassin บางคนจะแบบแพ้เสียงในหัวกระโดดใส่ลิเลน่าที่เสีย ulti ไปแล้วอะไรก็มีหลายครั้งซึ่งพอกระโดดเข้าไปปุ๊บจะพบเห็นว่ามีคนรออยู่ข้างหลังเขาเยอะมากนะ carry รอยิงแทงรอซ้อนแล้วก็แอดรอสวนเหมือนกันอะไรอย่างงี้ก็เป็นที่การล่อซื้อแบบหนึ่งเหมือนกันนะก็ต้องระวังนะใครที่เจออะไรพวกนี้ก็บางทีต้องแบบคิดแบบอ่าน map นิดนึงว่าเขามีโอกาสจะดักเราเพิ่มหรือเปล่าอะไรบางคนแบบโดนเขาล่อซื้อก็ไปนะครับอะไรอย่างงี้หรือบางเทคนิคก็อย่างเช่นวิ่งเอาเข้าหน้าจุ่มพุ่มเลยเหมือนโดนดักจริงๆคือเพื่อนก็วิ่งตามมาเป็นขโยงนั่นแหละต่อให้โดนดักไปก็กดแข็งหรือกดอะไรทันนะทำให้เป็นการที่เราดักเขาอยู่ดีๆโดนเขาลุมฆ่าเฉยเลยอะไรอย่างงี้ก็มีนะครับหรืออีกแบบหนึ่งก็คือเป็นการยืนในพื้นที่ที่ไม่โอเคอย่างเช่นแบบยืนสูงสูงนะครับแต่ว่ามาคนเดียวเลยเหมือนจะโดนลุมฆ่าง่ายๆแต่จริงๆแล้วคือเพื่อนรอซ้อนเต็มเลยก็มีเหมือนกันนะเป็นวิธีการล่อซื้อนะหลักๆเนี่ยถ้าไม่อยากโดนล่อซื้อเนี่ยแนะนำให้อ่าน map เยอะๆถ้าอีกฝั่งไม่มีคนรอซ้อนจริงๆก็สามารถเปิด fight ได้เลยอะไรอย่างงี้นะครับแต่ว่าอย่าเปิด fight มั่วซั่วนะถ้าเกิดอีกฝั่งแบบทำท่าเหมือนจะแบบเล่นมั่วหรือเปล่ายืนอยู่ตรงนี้คนเดียวอะไรเงี้ยน่าฆ่าจริงๆนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วอีกฝั่งคือเพื่อนรอซ้อนเต็มอะไรเงี้ยก็ต้องอย่าโดนล่อซื้อแบบนั้นนะครับประมาณนี้เทคนิคที่2นะครับที่ดอยจะแชร์คือเทคนิคการเปิดหลอกนะครับเราสอนเปิด fight กันแล้วแต่จริงๆมันมีเทคนิคการเปิดหลอกด้วยทักษะนี้มันมักจะใช้กับพวกคนที่ rank สูงหน่อย rank ไม่ค่อยสูงไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่ทักษะนี้มันใช้กับ reflex ของผู้เล่นในระดับสูงในหลายครั้งเนี่ยเขามักจะตอบสนองได้ค่อนข้างไวมากนะครับหรือบางทีไวจนโลกเลยก็มีนะครับอย่างเช่นเราเล่นแอปเนี่ยถ้าสมมติบางทีคุณเข้าไปแบบ 2-1 งัดแล้วแบบอีกฝั่งแบบ flick ไวๆเนี่ยบางทีคุณอาจจะตายเองใช่ไหมแต่ถ้าสมมติคุณเล่นใน rank สูงเนี่ยคุณรู้ว่าอีกฝั่ง flick ไวมากเลยคุณก็เลยเข้าไปแค่งัดเฉยๆแล้วก็โดดออกมาเลยทำให้อีกฝั่งเนี่ย flicker แล้วคือ flick ไปแล้วก็เราก็หนีไปแล้วคือทำให้เขาแค่ ตกใจแล้วก็โดดออกนะทำให้รอบต่อไปเนี่ยที่เราเข้าไปเนี่ยอีกฝั่งก็จะไม่ flicker แล้วหรือไม่มีกลางแล้วอะไรอย่างงี้ก็ทำให้ flicker ของเขาเนี่ยไม่ได้มีประโยชน์มากเท่าที่ควรเนาะคือปกติเนี่ยถ้าเราเข้าไปลึกๆแล้วเขา flicker หลบได้สวยเนี่ยเขาอาจจะสวนเราจนตายได้แต่ถ้าเกิดเขา flicker ไปแล้วไม่ได้ฆ่าเราต่อแล้วเราก็ไม่ได้เสีย skill เยอะไม่ได้เสียเลือดเยอะรอบหน้าเขาอาจจะตายเพราะว่าเขาไม่มี flicker ก็ได้นะฮะเทคนิคนี้ก็เป็นเทคนิคที่สำคัญเหมือนกันในการใช้สำหรับพวก jungle ทั้งหลายเนี่ยควรจะฝึกเปิดหลอกให้เป็นแบบล่อ skill เขาแบบโดดเข้าไปทำท่าจะเข้าเอ๊ะไม่เข้าทำท่าจะเข้าไม่เข้าวงเล็บอย่าจ่าย skill เยอะนะครับอย่าจ่าย ulti เยอะจ่ายแค่แบบท่าเล่นๆเข้าออกเข้าออกเฉยๆนะแกล้งทำเป็นขู่เขาไปงั้นแหละอะไรเงี้ยก็มีนะครับอันเทคนิคก็ได้ใช้เหมือนกัน ส่วนเทคนิคที่3หน้านี้ดอยเจอบ่อยแล้วก็หลายๆ ครั้งก็เป็นการทำให้ carry เนี่ยสามารถเปิด fight ได้ดอยขอเรียกเทคนิคว่า carry เปิดก่อนในจังหวะศูนย์นะครับหรือเทคนิค carry เปิดก่อนนั่นเองนะ carry มันจะเปิดก่อนได้ยังไงครับพี่เทคนิคนี้เนี่ยมักจะใช้กันในช่วง late game นะที่ carry เริ่มจะรวยกันแล้วไม่จำเป็นว่าต้องเกมนำหรือเกมตามนะขอแค่รวย แล้วก็ที่สำคัญคือมีธนูตีไกลครับพอมีธนูตีไกลปุ๊บ carry จะสามารถกลายเป็นตัวเปิด fight ได้ทันที เนื่องจากหลาย ๆ ครั้งเนี่ยมันใน fight เนี่ยมันจะเป็นช่วงที่เรายืนจ้องหน้ากันระดับหนึ่งเนาะแต่ว่าเมื่อ carry มีธนูตีไกลมันจะเริ่มเกิดในระยะที่ carry สามารถตีไกลได้ fighter และ assassin หลาย ๆ ตัวเนี่ยมันจะล้วงในระยะที่ carry ตีถึงพอดี แต่ถ้าเกิด carry ตีไกลแบบกดธนูตีไกลมา มันจะไกลกว่าระยะที่พวก fighter หรือ assassin พวกนั้นล้วงพอดีนะครับคือ carry เนี่ยอันนี้ดอยขอพูดในมุมของหลักการแคเล่น carry ก่อน carry เนี่ยถ้าเกิดได้ยิงก่อนเนี่ยต่อให้อีกฝั่งจะเป็น assassin ที่แพ้ทางเนี่ยแต่ถ้าเกิดเริ่มยิงก่อนสักนัดหรือ 2 นัดเนี่ย assassin หรือ fighter พวกนั้นแพ้ทางนะครับเพราะว่าคุณโดนยิงก่อนเนี่ยเลือดคุณหายไปเกินประมาณแบบ 30-40%แล้วโดนไปนัด 2 นัดเนี่ยหรือบางทีหายเกินครึ่งหลอดเลยก็มีเพราะงั้นการที่ carry เปิดธนูยิงไกลก่อนเนี่ยบางครั้งมันทำให้จังหวะในการเล่นมันเปลี่ยนไปเนาะคือ carry อาจสามารถกดเลือดของ assassin หรือแบบ carry หรือ mage อีกฝั่งให้จบได้ก่อนที่เขาจะตั้งตัวทันด้วยซ้ำเนาะหรือจะเข้ามาล้วงเราก็อาจจะไม่ทันเพราะโดนยิงไปก่อนแล้วเพราะงั้นช่วงหลังๆมาเนี่ย carry ในช่วงแบบ rank สูงเนี่ยก็จะเริ่มเปิดธนูยิงไกลก็วิ่งไล่ยิงกันก่อนแล้วก็มีนะครับในช่วง late game เนาะก็ใจความสำคัญไม่มีอะไรมากครับก็คือเปิดธนูก็ใส่ก่อนเลยนะเนื่องจากถ้าเกิดเรายิงได้ตัวสำคัญนะครับอันนี้คือในกรณีที่ไม่ต้องจ่าย flick เยอะมากนะเอาแค่แบบว่ายิงแล้วแบบอีกฝั่งแบบตายหรือเสียเลือดเยอะมากๆเนี่ยก็อาจจะทำให้เราชนะ fight ต่อมาได้ง่ายมากขึ้นนะเนื่องจากสมมติเราเปิดธนูยิงไกลก่อนปึ้งปึ้งปึ้งอ่ะอีกฝั่งเลือดน้อยหายไปคนนึงเขาก็ต้องวิ่งหนีไปก่อนแล้วทำให้เราก็ team fight ได้เปรียบมากขึ้นแล้วบวกกับใดๆก็ตามหลายๆครั้งเนี่ยการยืนจ้องหน้ากันเนี่ยมันจะมีบางจังหวะที่ fighter หรือแบบบางตัวเขาหลุด position มาเนี่ยการเปิดธนูตีไกลยิงเนี่ยมันก็ทำให้เราทั้งยิง safe แล้วก็กดเลือดเขาได้มากนะหลาย ๆ ครั้งได้ฆ่าด้วยเนาะทำให้ชนะ fight หรือแบบจบเกมกันได้เลยนะครับเพราะงั้นก็เป็นเทคนิคที่สำคัญมากๆนะครับโอเค ประมาณนี้โอเคนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับหลักสูตรในการเปิด fight ของเราในวันนี้นะครับดอยขอสรุปให้ฟังสั้นๆแล้วกันนะครับการเปิด fight ที่ดีนะครับก็จะเริ่มจากการที่เราเริ่ม fight เพราะเรามีข้อได้เปรียบสักอย่างเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเลือดเยอะนะครับ skill ดีฮีโร่ได้เปรียบ poke โดนเลือดเขาน้อยอะไรก็ตามนะครับอันนี้คือเรื่องของการเปิด fight ที่ดี การ fight ที่ดีเนี่ยก็คือการ fight ให้ถูกจังหวะเนาะการ fight ที่ถูกที่ถูกทางก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยได้เปรียบมากขึ้นได้นะส่วนเทคนิคที่ดอยพูดไปของทักษะระดับสูงก็มีการล่อซื้อนะครับการล่อซื้อก็เป็นการที่ทำให้เขาเข้าใจว่าเขาได้เปรียบแต่จริงๆเขาไม่ได้เปรียบนะฮะหรือเป็นการเปิดหลอกนะเป็นการล่อ skill ต่างๆเขาหรือเป็นการเปิดด้วย carry ก่อนก็ ทำให้รูปแบบการ fight เนี่ยdelete คนไปได้คนหนึ่งเลยก็มีนะครับอ่ะคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับดอยก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับไม่มากก็น้อยในการเล่น ROV นะแล้วดอยเชื่อมากๆเลยว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สุดๆนะเนื่องจากพอถ้าเราเปิด fight เป็นอ่ะพอเราชนะ fight อ่ะเกมนี้คุณก็รู้อยู่แล้วคนไทย fight เดียวนะครับ fight เป็นทีเดียวนะครับต่อให้คุณแพ้มาทั้งเกมคุณก็ชนะได้นะครับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยครับหรือเพื่อนๆอยากทำคลิปอะไรเกี่ยวกับ ROV ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้นะวันนี้ก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน